มาทุกคน เรานำไปได้หนึ่งสกอร์แล้ว เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน มันเอาจริงแล้วว่ะ เฮ้ย ลืมสุ่มบัฟ ลืมสุ่มบัฟ ทุกคน มาเอาจริงแล้วว่ะ Are you okay? เฮ้ย มาได้ไงวะ เฮ้ย อัดตัวทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนจำไว้นะ ไอ้นี่มันโกง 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 จำหน้ามันไว้เลยนะ ไอ้นี่มันโกงทุกคน ไอ้นี่มันโกง จำหน้ามันไว้เลย ไอ้นี่แม่งมันโกงทุกคน ไอ้นี่มันโกงทุกคน ไอ้นี่มันโกง มา เดี๋ยวค่อยไปลงแรงค์ อุ้ย โทษทีนะ ไม่ตึง ยิงหัวก็ไม่เป็นอ่ะ อู้ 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 เผ็ด ถ้าผมแพ้ผมต้องกินพริกทุกคน ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าผมแพ้ เราไปดูมันดิ มันทำอะไร เฮ้ย ระแวงแล้วว่ะ <laughs> เจอกัน ลาก่อน เฮ้ย เอาว่ะทุกคน มันเริ่มจะใช่แล้วว่ะ เฮ้ย พอดีผมตึงเกินอะครับ เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง ทุกคน FC อย่าด่าผมนะทุกคน คนดูเชียร์ใคร ระหว่างเชียร์ UH กับเชียร์ต้นกล้า YouTube เชียร์ใคร บอกมา ไม่งั้นเดี๋ยวโดน มีคนบอกว่าเชียร์ใคร เอ้ย ไม่เอา ทุกคน เราอยากไลฟ์สดว่ะ เราจะแอบตรงนี้แล้วเราก็จะไปแอบ <laughs> เฮ้ย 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 อัดตัว เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งอัดตัวเหรอ ไอ้เหี้ย อย่าคิดว่ามึงตึง นั่นไง นั่นไง ฮะ อ๋อ เป็น เฮ้ย ทุกคน เรา
First blood.
คน ไปแล้ว ไปลงไหนให้ทุกคนดูก่อน เดี๋ยวคนดูหัวร้อน <laughs> เดี๋ยวคนดูหัวร้อน มา ทุกคน เราจะไปแบบทีมนะ เราจะสุ่มทีมนะทุกคน จะไปหรือจะรอด เอ้ย จะรอดไหมทุกคน ขอกำลังใจ ขอคนละหนึ่งไลค์นะทุกคน เฮ้ย ขอคนละหนึ่งไลค์ทุกคน เราจะดันแรงให้ได้เลย เราจะดันแรงแดงให้ได้ ฉันน่ะจะดันแรงแดงให้ได้เลย วันพีซ ทุกคน เกมเรามันอาจจะไม่เก่งนะ แต่ว่ามันแม่งโคตรแหลกอะ วันนี้เขาใช้คนใช้ Apple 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 เด่น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ย ไม่ใช่เกาะผีกว่า คนแล้วเราดวงดีนะ เราอยากได้แดนชำระบาป และนี่เพื่อนเราพาไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะเพื่อนเรา เฮ้ยเพื่อน ข้างบน แสงแดดมันแยงตา เออ แต่ถ้าเธอหันมา มันแยงตูด เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่หนา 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 ออกไปหนา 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 มาดา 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 ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา ได้ปืนอูซี่ทุกคน เล็ก โอ้ย หาแม่มึง โอ้โห เกมแรก เกมแรกทุกคน เกมแรก โอ้โห โดนแย่งหมดเลยเนี่ย โอ้ย เกมแหลกจังวะ แดนชำระบาปไม่เอาแล้ว โอ้โห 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 แหลก แหลก เกมนั่นแหลก แดนชำระบาปอะไรวะ โคตรแหลกเลย โอ้ย แสงแดดมันแยงใจ โอ้ย ทุกคน เราได้ปืนพาราฟองมา เปลี่ยนปืนแป๊บ ไปปฏิบัติธรรมแน่ยูรอลางล่ะ โอ้ย เป็นไงคือเกมแหลกแค่เนาะ อุ้ย ทุกคน เกมแหลกจังอ่ะ โอ้โห โคตรแหลก ยำสละ โอ้ โคตรแหลก อื้อหือ โอ้ เกมยังแหลกอะทุกคน โอ้ยเนาะ ความเล็กกู ทุกคน ตังค์หมดตูด หมดตูดว่ะทุกคน ทำไมเราต้องตามด้วยอ่ะ อย่าบอกนะเพื่อนเราเป็นใจเกเร N94 AN9 AN N 4 N94 เฮ้ย ปืนนี้อยากได้อยู่พอดีเลย เฮ้ย ปืนทองว่ะ อ้าวเว้ย ทุกคนเราเจอปืนที่ใช่แล้ว ปืนนี้นี่แหละที่เราต้องการ อัก อัก มีอัก อัก อัก ปึ๊บ เฮ้ย เพื่อนเบอร์ 1 หวัดดี ทุกคนเรามาแล้วนะ นี่ เราได้ปืนที่ใช่ ถ้าใช่หวังว่าจะ ได้ปืนนี้แล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย อะไรวะ ช่วยด้วย ทุกคน เรากำลังหนี มาชุบหน่อย ใครก็ได้มาช่วยหน่อย เบอร์ 1 เบอร์ 3 เบอร์ 3 ขอความเมตตาหน่อย เบอร์ 3 โอ้ย โอ้โห แล้วว่าขโมยปืนมันทำไมอ่ะ อุตส่าห์ได้ อย่าลืมเอาปืนกูมาด้วย โอ้โห อะไรวะ